Sunset, wind blows, growing love through imperfection. We are all alone,
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับนุกนัทนิชานะครับนี่ <laughs> วันนี้เราไปไหนกันครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป vlog ร้านกาแฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันก่อนนะครับ ที่ร้าน Have a Seat นะครับ ไม่รู้จะมีที่จอดไหม ถ้าไม่มีที่จอดก็จะให้นุกเดินไปคนเดียว <laughs> ไป
จะเอาเสียงด้วยเหรอ
เอาด้วยสิ
เอาเหรอ
ใช่
แล้วทำไมไหม
ไม่
เอา
เรากำลังออกจากที่พักนะครับ ตอนนี้ คืออะไรครับ
สองใบหวย แบบว่าเป็นคนฉลากหวย
อ๋อเนาะ
We are all alone.
เดี๋ยวเราจอดรถหลังนี้นะครับ หน้านี้
ตามมาจอดกันได้นะคะ
ไปครับ เดี๋ยวเราจะลงไปกันแล้วครับ
ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลงมากันแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็จะเดินไปที่ Have a Seat
ถ้าเป็น vlogger ของจริงต้องมีไม้เซลฟี่ แต่เราไม่มี เออหาย
อันนี้เป็นเมนูเมนูอันนี้คือสปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง
อันนี้คือข้าวหน้าแซลมอน เป็นไงบ้างครับ
นี่นะคะให้ให้จานนี้เป็นกรอบแบบ
ก็คือเททิ้ง
ไม่ใช่นะคะ
ไป เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
เราจะไปรับน้องก้องนะคะ ตัวเล็กเพชรบูรณ์ค่ะก็จะไปรับ ตอนนี้กี่โมงเหนื่อยนี่นะคะหออะไรนะ
S Home Place
As Home Place นะคะ
จะดูนะครับ Hip Hop Boy
นี่ค่ะ
อืมอืม
นี่ everyday look ที่หล่อเหลาหล่อที่
อืม <laughs>
สวัสดีนะคะ
อะไรอ่ะ ให้ทำไม
<laughs> นี่คือน้องก้องนะคะ เธอพอได้ยัง
ฮะ
เขาต้องถือตลอดไปเลยเหรอ
หมดเลย
โอเค
ถึงแล้วนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ ขาย อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย น้อง
จำหน่อยไม่ได้เหรอ รู้จักพี่ปื๊ดไหม ฟังไม่ได้ ฟังไม่ได้
กล้องดูแบบสงสัยอะไรสักอย่างกล้อง <laughs> ยอดมาก
ยอง
กำลังดื่มด่ำกับรสชาติของกาแฟอยู่นะครับ และนี่นะครับก็คือ กล้องจะเป็นดาว TikTok ตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เราก็กลับกันแล้วนะครับ เป็นอันว่าเราก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันครับ บ๊ายบาย